เอากลับมาทางมหาสารคามค่ะ จะพาไปเบิ่งทางด้านผู้ว่าผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามค่ะ ได้ติดตามสถานการณ์อุทกภัยค่ะ พร้อมกับทั้งมอบถุงยังชีพเนาะค่ะให้กำลังใจกับพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยในพื้นที่อำเภอเมืองมหาสารคามแล้วก็อำเภอกันทรวิชัยค่ะ นายเกียรติศักดิ์ตรงสิริผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามค่ะ พร้อมด้วยสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคามได้ลงพื้นที่ค่ะ ติดตามสถานการณ์อุทกภัยพร้อมกับมอบถุงยังชีพจำนวน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ชุดน้ำกันค่ะ ให้กำลังใจผู้ประสบภัยในพื้นที่บ้านท่าข้อตำบลลาดพัฒนาอำเภอเมืองมหาสารคามค่ะ พื้นที่หมองนี้นะคะ ได้รับผลกระทบ สิบเอ็ด ตำบล หนึ่งร้อยสอง หมู่บ้าน สอง ชุมชนน้ำกันค่ะ พี่น้องประชาชนเดือดร้อนอยู่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ คนน้ำกัน พื้นที่ทางการเกษตรค่ะ กว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ไร่ค่ะ วัดนี่หนึ่งหมองนะคะ แล้วก็ถนนได้รับความเสียหายนี่สี่สายน้ำกันค่ะจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เพิ่นกะได้ลงพื้นที่ค่ะ ติดตามสถานการณ์และก็มอบถุงย่างย่างชีพอีก เก้าสิบห้า ชุดให้กำลังใจพี่น้อง ในพื้นที่ตำบลมะค่าค่ะอำเภอกันทรวิชัย มองนี่ก็ได้รับผลกระทบอยู่ที่ เจ็ด ตำบล แปดสิบสาม หมู่บ้านค่ะ พี่น้องประชาชนเดือดร้อน หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ คน พื้นที่ทางการเกษตรกว่า สี่หมื่นสองพัน ไร่น้ำกันค่ะ โรงเรียนหม่องหนึ่งค่ะ วัดอีก สามหมองนะคะ ถนนเสียหายอีก สาม สายน้ำกันค่ะ ขออภัยค่ะหกสาย
หกสาย นะครับ
ค่ะ
ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามครับได้เน้นย้ำทุกภาคส่วนเร่งดำเนินการในความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยครับโดยเฉพาะเรื่องอาหารและก็เครื่องดื่มนี่โอ้น้ำดื่ม <laughs> ขออภัยอาหารและก็น้ำดื่ม
เครื่องดื่มนี่ล่ะ เออน้ำดื่มเออเอา
เครื่องดื่มว่าสันว่า เครื่องดื่มเพื่อกันละละ
แมน
ซึ่งอาจจะเป็นการสนับสนุนวัตถุดิบในการปรุงอาหารแทนการนำอาหารที่ปรุงสำเร็จไปมอบให้
ค่ะ ค่ะ
รวมถึงยาเวชภัณฑ์ยารักษาโรคต่างๆและก็เครื่องมืออุปกรณ์ที่จำเป็นครับ
ค่ะ
จะทำตารางเดินเรือให้ชัดเจนว่าเวลาสิไปย่ำใดกันได้เด้มีรอบด้วยนะครับผมเพื่ออำนวยความสะดวกการสัญจรสำหรับหมู่บ้านที่ต้องโดยสารทางเรือ
อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ
จัดเวรยามรักษาความปลอดภัยดูแลชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนเพื่อเป็นการบรรเทาผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมด้วยพี่แนนครับ
อ๋อ ค่ะอ๋อ
เนี่ย